พาแกะมากินหญ้านะครับ อันนี้ในแปลงลำไยเล็ก หญ้าเยอะเหลือเกิน กินดีมาก กินหญ้าอ้วนนะครับ กินแล้วอ้วนเร็ว คอยถ่ายพยาธิ บ่อยๆ ถ่ายพยาธิก็มีทั้งฉีดใต้ผิวหนังนะครับ แล้วก็ กรอกปาก โตเร็วนะครับ อันนี้ก็จะมีลูกผสมนะครับ ขนเยอะๆนี่ก็จะติดพันธุ์พื้นเมืองนะครับ หรือที่เขาเรียกกันพม่าหางยาวนะฮะ ขนเยอะนะครับ เข้าฤดูฝนนี่ต้องเอาปัตเตอร์เลียนไถให้ แต่ว่าข้อดีก็คือทนโรคนะครับ ส่วนตัวที่เดินมาขาวๆนี่เป็นลูกผสม ซานต้า อันนี้เป็น แม่สาวนะครับ กินหญ้าเก่ง เงียบเงียบเงียบเลย กินทุกหญ้านะครับ นี่เป็นลูกผสมซานต้า ชุด มีเชือก แดงๆนี้จะเป็นแม่สาวนะครับ กำลังจะผสม อายุการใช้งานก็ 5-6 ปีนะครับ ตั้งท้อง 5 เดือน เนื้ออร่อยมากนะครับ โดยเฉพาะ เมนู ย่างนะครับ เมนูย่าง เมนูอบ แกงก็อร่อยครับ แต่ต้มนี่ไม่เคยกินครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ 40 กว่าแม่นะครับ กินหญ้าเบญจพรรณ มีสวนผลไม้ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนี่ แกะนี่เหมาะมาก แต่ศัตรูที่สำคัญเลยก็คือ หมานะครับ หมาเห็นแล้วชอบกัด เป็น ของคู่กัน เราก็ต้องป้องกัน ไม่ให้หมากัดนะครับ ทำรั้วหรือว่าใช้คนนะครับ เฝ้า แกะชอบที่ แห้งๆนะครับ หญ้าแห้งก็กินได้ฟางก็กินได้นะครับ หญ้าสดก็กินดี ที่พื้นนี้นะครับก็จะมี หญ้าหลากหลายนะครับ ของโปรดเลย ที่นี่จะใช้พ่อพันธุ์ White Dorper นะครับเป็นแกะเนื้อ เป็นลูกร้อยนะครับตัวหนึ่งแล้วก็ใช้ Black Dorper เลือดสูงคุมตัวหนึ่งนะครับ2ตัว อันนี้ประมาณ40แม่ก็ การตั้งท้องก็ดีครับ มีประสิทธิภาพ ไม่อ้วนมากนะครับเพราะว่า เราเลี้ยงเพื่อผสมพันธุ์ไม่มีเสริมหัวอาหารนะครับ ไม่มีหัวอาหาร กินหญ้ากับฟางล้วนๆนะครับ ก็ ถ้ามีหญ้าอ่อนก็จะอ้วนหน่อยนะครับมีกระถิน นะครับก็จะอ้วน กินเก่งครับ สีนี้ก็จะทนนะฮะทนทาน แกะฝูงหรือแกะไร่ทุ่งนะครับก็จะนิยม ผสมข้ามสายพันธุ์ เพื่อให้มีความทนทานต่อโรค โดยเฉพาะโรคพยาธินะครับ โดยเฉพาะพยาธิ เนี่ยจะ เป็น ศัตรูที่สำคัญ ทำให้แกะ กินเข้าไปเท่าไหร่ก็ไม่แข็งแรงนะครับ มีหลากหลายพยาธินะครับพยาธินี้ก็จะมา จากหญ้า จากน้ำนะครับแล้วก็ติดต่อกันนะครับ ก็ ต้องระมัดระวัง แกะคลอดลูกเป็นตัวนะครับ <laughs> แล้วก็ เกิดมาปุ๊บ ก็วิ่งได้เลยนะฮะ เกิดจากท้องแม่ก็เดินล้มลุกคลุกคลาน ส่วนใหญ่เราก็จะขังไว้นะครับ ให้กินฟางให้แม่กินฟาง อยู่ในคอก ถึงจะปล่อย ออกมารวมฝูงนะครับประมาณ 5-7 วันนะครับลูกแข็งแรงดีแล้วก็ปล่อย เพราะบางทีออกมาอาจจะไม่ทันฝูงนะครับ ยืนอยู่ที่เดิมยังไม่ไปไหนเลยนะครับหญ้า เห็นว่าไม่มีอะไรนะครับแต่ก็กินได้ทุกเม็ดเลย ครับ ปล่อยให้เล็มประมาณ2 ชั่วโมงนะครับก็ท้องป่องนะฮะ เราเอาฟางไปให้ ก็ไม่เหมือนกับ เขามาเล็มเองนะครับ สมบูรณ์แข็งแรง ครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ แกะนะครับเนื้อนะครับ Thongchai Chanthaburi Farm อยู่หมู่ที่1ตำบลทับช้างอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็จะมีรุ่นนั้นนะครับนะฮะรุ่นหย่านมแล้วนะครับ เพศผู้นะครับ สำหรับท่านที่จะ แบ่งไป เลี้ยงนะครับเลี้ยงก็ได้หมดครับจะล่ามหรือว่าจะ แบบกั้นคอกหรือว่าจะปล่อยถ้าไม่มีหมานะฮะ ที่นี่เราก็จะมีลูกแกะเกิดทุกเดือนนะครับ เดือนละ10ตัว10ตัวนะครับ ตัวผู้เราก็แบ่งขายต่อส่วนตัวเมียก็จะมีแบ่งเป็นแม่พันธุ์นะครับพวกนี้นะครับ สนใจก็แวะเข้ามา เที่ยวมาชมได้นะครับ อยู่ที่ตำบลทับช้างอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีครับอากาศดีครับที่นี่ ครับ ว่าแล้วก็ยังไม่หยุดกินนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ